ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมกับนายเดสดิกแล้วกับเกม ROV แล้วก็ตัวที่เล่นวันนี้ก็คือเล่นแก๊กสาย support อีกแล้วนะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พักหลังๆนี่ไม่ค่อยได้หยิบไอ้ carry assassin มาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าลองเล่น sup ดูบ้างนะครับ rank ก็ยังคง rank เดิมอีกเช่นเคยนะครับคือ rank Gold นั่นเองไม่ขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผม โอเค เลล่าก็เจอเบลดัมกับ เคลิก้ามะไม่รู้ผมจำไม่ได้ตัวอะไรไม่รู้นะเป็นตัวตั้งป้อมมีปืนนะโอเคตอนนี้แก๊กได้ทำการเข้ามาเติมเรามาดูกันว่ารอบนี้เขาจะ support ได้ดีสักแค่ไหนนะครับผมโอเค เราเปิดดูกลางกันดีกว่า ต่างฝ่ายฝั่งตรงข้ามนี่ดูค่อนข้างหิวนะแบบว่าอยากจะเอาให้ได้เลยจังหวะนี้นะผมยืนนิ่งผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะกินข้าวหรือเปล่าหรือเล่นทำอะไรดูTikTok นะฮะ ค่อนข้างเล่นแบบทำตัวชิวๆนะแบบไม่มีอะไรมากอ่ะจอนี่ดึงมาโดนนะดึงไปหนึ่งทีฮะโดนเอาดำยกมาหนึ่งทีไม่สนใจครับตีคีไปหนึ่งจังหวะใบ้ไปหนึ่งทีฮะโอ้โห ตีเจ็บอยู่นะฮะตีเจ็บนะโอ้โหตายครับ ชิวมากเกินไปแต่ว่าเทลก็แลกได้ครับอ้าวเป็นแก๊กที่คีบอลดำได้เนื่องจากเกิดการระเบิดนะฮะตอนตายนะบอลดำเดินมาพอดี หรือว่าแลกๆกันไปนะ แลกโลกันไปนะ ยังดีที่ carry ฝั่งเราไม่ตายนะลิงเขามาเสริมแล้วลิงเขาไม่เวล4นะ ลิงป่าเหรอไม่น่าใช่ป่านะฮะน่าจะฝั่ง อ๋อลิงป่าเนาะ อ้าวเวล4ละ เอาละฝั่งเลนล่างนะฝั่งนี้มีอยู่4นะฝั่งนี้มี3ตรงข้ามเห็นว่ามันเยอะน่าจะเลือกถอยก่อนนะน่าจะไม่เข้า ฝั่งแก๊กก็ดึงไปแล้วนะน่าจะรอจังหวะดึงอีกทีนึงหรือเปล่า บอลดำเดินมาแต่ใจดึงบอลดำบอก ไม่ดึงนะเลือกที่จะใบ้ก่อนนะใบ้แล้วก็เหยียบเหยียบไปดึงคิซซี่มาแทนนะเห็นคิซซี่มันนี้ซิลเข้ามาโดด2อีกทีเจอมังกร stun กัน4คนเลยทีเดียวนะ แก๊กโอ้โหจังหวะนี้คือสวยมากคือลิงเข้ามาอ้อมนะฮะแล้วแก๊กเห็นนะเห็นว่าลิงเดินอ้อมเลยเปิด ulti flicker เข้ามาดูดเลยฮะเพื่อป้องกัน carry ของทีตนนะ ค่อนข้าง support ได้ดีนะ carry แบบรอดจากน้ำเงินลิงเอาละฮะดึงมาแล้วฮะจังหวะนี้ stun ไปหนึ่งทีไปบีหนึ่งทีจังหวะนี้ตีเข้าไปตี slow เข้าไปพยายามได้ถึงป้อมมาแต่ว่าเทลวิ่งไม่เร็วจึงสร้าง damage ไม่ได้มากกว่านั้นนะ อีซีเข้ามาเปิด ultimate เข้ามาแต่ก็ไม่ได้โดนใครโดนแต่ creep โดนระยะยิงสวนกลับครับกีซี่เข้ามาในป้อมเลยพยายามที่จะเอาลิงนะแต่ว่าลิงเขากลับไปแล้วนะ เกือบตายเอาคิซี่เกิดการยืนนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ยืนทำ toxic หรือเปล่ามันจะมีคนนั้นที่ชอบแบบยืน warp หน้าป้อมยืนวับ warp รัวโชว์ประมาณนี้ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ toxic หรือเปล่า อันนี้ไม่น่า toxic แล้ว น่าจะเรียกว่า lag น่าจะ lag หรือค้างหรืออะไรสักอย่างนะฮะหลุด โอเค ตัวนี้เข้ามาเคลียร์นกก่อนนะเพื่อแชร์กันให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้ว ถึงจะแชร์เงินไม่มากนะฮะแต่ก็จำเป็นนะถ้าได้ก็เอานะฮะเอาให้หมด เห็น carry เข้ามานะตั้งป้อมอยู่ในป่าจังหวะนี้เข้ามาดึงไปจังหวะดึงดูดเข้ามาอีกทีนึงเห็นบอลดำเห็นแก๊กดูดอยู่พยายามเลี่ยงหลบการดูดนะ แต่ก็ <coughs> แต่ <coughs> โอ๊ย <coughs> แต่ทางบอลดังไม่สามารถช่วย carry ไปได้นะ เอาแก๊กยืนนิ่งแล้วเอายืนนิ่งทำไม อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องแล้วฮะตอนนี้ เล่นคลิปวิดีโอนี้อัดต่อไม่ได้แล้วนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเกิดการ bug เกิดขึ้นแล้วนะ bug วิดีโอเวลาบันทึกวิดีโอ replay เนี่ยเหมือนมันไม่ได้บันทึกการเล่นนะแต่เหมือนแบบมันเป็นการตรวจสอบการเดิน GPS อะไรการตรวจสอบอะไรทุกอย่างนี่ฮะ เห็นไหมครับว่าเดินทะลุเดินไปไกลแล้ว เกิดการ bug เกิดขึ้นแล้วโอเคคลิปนี้น่าจะต้องโดนตัดออกนะครับผม อาการอย่างนี้เป็นบ่อยครับก็คือ replay เนี่ยมันบันทึกแบบยังไงไม่สมบูรณ์นะฮะเกิดรวนเกิด bug นะครับ เห็นคิสซี่ค้างไปจังหวะหนึ่งก็ว่าใช่แล้วฮะโอเคแต่เกมนี้ก็จบไปได้สวยชนะนะฮะแต่ว่า ไม่ได้นะฮะ อารมณ์ไม่ได้นะก็ลบทิ้งไปฮะเรามาดู replay ถัดไปกันเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว replay ในครั้งนี้ดูเหมือนว่า จะเล่นตัวผมจะเล่น Butterfly นะผมทีมตรงข้ามก็มีอลิสอเลเตอร์ล็อกนะมี Butterfly ยอนและวูคองนะฮะทีมเรานะฮะมี อะไรอีแกนแก๊กอเลเตอร์
ยินดีต้อนรับสู่
ราวิลและ
ROV
Butterfly นะฮะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
เล่นโดยผมเองนะครับผม โอเค
5 วินาที
มาถึงยอนก็ยิงฮานูมาก่อนแล้วปั๊บโดนเลเตอร์ไปหนึ่งที
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหมือนจะเพื่อเอาเงินนะเพื่อเด้งเงินเนี่ยยอนได้เงินละ16 บาทนะต้นเกม ซ้อมฮะออมมือฮะออมมือตีแล้วตี ฟาร์มเกมนี้แต่ชิวเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะจำไม่ได้แล้วนะก็บันทึกส่งๆไปเรื่อยนะตอนนี้พยายามจะไล่เรียกดูคลิปทีละคลิปเพื่อลบคลิปเก่าๆออกนะครับผมเพื่อเพิ่มอะไรคลิปใหม่ๆนะ ทำการฟาร์มเขาเอา buff บูมาเดี๋ยวเราจะมานั่งดูเลนอื่นกันนะว่ามีประเด็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ปล่อย Butterfly ฟาร์มไปนะ แก๊กดึงเข้ามาดึงโดนรีบไปจังหวะหนึ่งครับแต่ว่าเลเตอร์เข้ามาเสริมมาทางการ stun มา skill 2ไปแต่ก็ยังรอดอยู่ครับ แต่ถ้าย้อนครับฟิวเดอร์ซันมาอีกทีโดนี่น่าจะไม่เหลือ กว่าตัวคาบลงมา3ตัวแล้วครับตอนนี้ลาวิวพยายามที่จะ หลบซิกแซกอยู่เลเตอร์เข้ามาเสริมครับวาง skill 1โดนคู่ครับวาง skill 2เสริมไปดีซ่าน damage ทีนิดทีนิดไปอ่ะอาริปา skill โดนลาวิวไป1ทีครับ เลเตอร์ก็ปาโอ้โหวาง skill 1โดน2นะ ฝั่งตรงข้ามเลยจะเคลียร์นกเพื่อหาค่าประสบการณ์และแชร์กันให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ butterfly ตอนนี้พยายามฟาร์มอยู่ก็อยู่ที่เวล3นะทีมเราก็ยังเวล3นะยังสูสีกันอยู่นะ แต่ฝั่งเราเหมือนจะฟาร์มเร็วกว่านะผม ฟาร์มเร็วกว่าตอนนี้เวล4แล้วนะฝั่งตรงข้ามยังฟาร์มไม่เสร็จนะ butterfly ฝั่งนี้ได้ทั้ง ฟาร์มเสร็จแล้วเห็นเลเตอร์เดินมาเห็นที่ตรงข้ามอยู่ในป้อมเลือกที่จะถอยมาก่อนนะ ไม่ไป gank นะเพราะว่าน่าจะบวกกันไม่ได้แต่วันนี้แก๊กพยายามดึงเพื่อจะบวกเห็นเพื่อนแบบเอ๊ะเพื่อนจะเข้าเว้ยต้องไปอ่ะ เหมือนเพื่อนจะเข้าก็ต้องไปละแต่ทีตรงข้ามก็หวาดระแวงน่าจะรู้ว่าบัตมา gank แล้วฮะปา skill มาตัวเช็คโดนไปหนึ่งจังหวะ ตอนนี้ตัดสินใจเลือกมาเอา Abyssal Dragon ให้เพื่อนดีกว่านะเพราะว่า ไม่บวก fight สักทีจังหวะนี้บวก fight อีกแล้วฮะ เห็นแล้วนะว่าเพื่อนบวกแต่ว่าอีกทีตรงข้ามเขาป้อมแน่นอนเลือกที่จะตี Abyssal Dragon ต่อไปนะฮะ ตอนนี้สกอร์ผ่านมาที่2นาทียังไม่มีใครตายเลยสักตัวฝั่งตรงข้ามและฝั่งเรานะ butterfly ทีตรงข้ามเข้ามาเวท buff นะครับผมเพื่อไม่ให้ butterfly กลับไปฟาร์มนะ และไม่มีทีมกัน buff ให้ด้วยนะค่อนข้างที่จะ ลำบากแล้วเจอฝั่งตรงข้ามเวทนะฮะ butterfly เรากลับมาแล้วแต่ยังไม่รู้นะว่าโดนเวทนะฮะ พยายามจะกลับมา buff ฟ้านะฮะ กด buff ฟ้าอ้าวเห็น buff ฟ้านอนตายโดนเวทไปที่เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้น่าจะต้องกลับไปเอาคืนแล้วเลือกที่จะถอยก่อนดีกว่านะฮะสั่งเพื่อนถอยนะฮะตอนนี้น่าจะสั่งเพื่อนถอยแหละ เพราะจังหวะที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ถอยออกไป เห็นลอเตอร์มาโดดไปหนึ่งที skill 2 1ไปปั๊บปั๊บตีไปฆ่าไม่ได้นะ น่าจะแค่ต่อไปนะฮะเหมือนแบบขู่ๆไปเฉยๆ โอ้ทีเข้ามากันเยอะมาก3ตัวนี่ให้โดนล็อกนี่ไม่น่ารอดนะ ลาวิวเหมือนจะเข้าพยายามมาลา buff หรือเปล่าหรือมาช่วยตีเฉย เหมือนจะมาช่วยตีเฉยนะฮะ โอเค ตอนนี้ butterfly ค่อนข้าง skill ช้าหน่อยเนื่องจากไม่ได้ buff ฟ้าโดนเวท buff ไปนะค่อนข้างเสียเลยแก๊กเดินเข้าไปแล้วนะเห็นแก๊กเข้าไปขนาดนั้นจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแต่โดน stun หนึ่งจังหวะโดดเข้าไปทีโอแก๊กดูสวยงามว่าตีเข้าไปตียกเข้าไปโดดไปอีกทีหนึ่งตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปน่าจะได้อีกตัวนึงเรียบร้อยเลเตอร์ล็อกไป อันนี้ฝั่งสกอร์ฝั่งรีเจนเริ่มเดินมา3แล้วนะสกอร์ที่3-1นะ butterfly ตรงข้ามมีเลยจะเดินหนีก่อนพยายามจะมาเวท buff ศัตรูแต่ว่าศัตรูเหมือนจะเอาไปแล้วนั่น บูคองเดินมาอย่างนี้ก็แหลมเลยนะ butterfly เดินเข้ามาเติมครับจังหวะนี้ช่วยอเลเตอร์ก่อนนะตีเข้าไปฮะตีเข้าไปฮะ kill ไปได้ครับ butterfly kill ไป3ตัวแล้วค่อนข้างงานหยาบนะถึงจะไม่ได้ buff ฟ้าแต่ค่อนข้างที่จะ เดินเกม gank กับเพื่อนได้ดีนะฮะ เข้ามาเคลียร์ buff ฟ้าก่อนเพื่อป้องกันการโดนเวทนะฮะ รีบเอาก่อนนะ เดล่าเกิดประเด็นแก๊กดูดได้สวยอีกแล้วแต่ว่าลาวิวไม่สามารถเข้ามาเติมได้เนื่องจากลาวิวก็จะตายเหมือนเจ้านี่น่าจะตายคู่ฮะน่าจะตายคู่หรือเปล่ารอดหรือเปล่าตายคนหนึ่งแก๊กรอดไปได้ butterfly เข้ามาเติมแล้วเห็นจังหวะนี้น่าจะสวยแล้วเข้ามาโดดไปหนึ่งจังหวะครับอเลเตอร์ล็อกไปหนึ่งจังหวะที่อเลเตอร์ต้องแลกด้วยชีวิตอย่างแน่นอนนะเข้ามาแล้วปั๊บ แต่ลิเขามี skill เพิ่ม sprint วิ่งเร็วจริงๆเลือกที่จะมาเคลียร์นอกก่อนนะเล่นอย่างใจเย็นค่อยไปค่อยไปแก๊กเดินประดึงดึงไม่โดนนะครับผม ตัดใจถอยมาก่อนฟาร์มต่อนะฮะสร้างจังหวะ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในการ เงียบอยู่นะฮะแบบที่อ้าวฝั่งตรงข้ามเกิดการเบียด buff กันเกิดขึ้นแล้วเป็นฝั่งเลเตอร์ที่ได้ buff ฟ้าไปนะแย่งมาตั้งแต่ตรงนี้เข้ามา ตามไปหนึ่งทีเลเตอร์ล็อกแต่ว่า เลเตอร์เลือกจะปล่อยนะว่ากลัวตายนะแต่ butterfly ก็เกือบแลกด้วยชีวิตเหมือนกันแก๊กดึงมาเกือบตายแต่ว่าหมุน skill หนึ่งไปเพิ่มกอดตัวเองรอดมาได้ฮะแถวเดียว butterfly ตรงข้ามเข้ามาโดดฆ่าเลเตอร์ไม่ได้ครับแก๊กก็จะเป็นรายต่อไปตายครับ ฝั่งตรงข้ามก็เอา Abyssal Dragon ต่อเลยนะโอ้ได้ kill 2ได้มังกรด้วยจังหวะนี้เกมเริ่มมีรูปร่างเปลี่ยนแล้ว เกมเริ่มเปลี่ยนขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะผม ทีตรงข้ามเข้ามาเหมือนจะสอยป้อมล่างให้ได้นะจังหวะนี้ป้อมล่างต้องได้แล้วลาวิวเลือกที่จะไม่กันสักเท่าไหร่นะถอยมาก่อนดีกว่าแต่ป้อมก็ไม่แตกนะ butterfly เลือกที่จะเข้ามาเวฟดับแดงแต่เหมือนบัฟแดงยังไม่เกิดเลย ตัวฝั่งรีเจนนะเลือกจะถอยมาเคลียร์ wave กลางก่อนนะผมเล่นอย่างใจเย็นจริงครับ ไปเป็นเข้าไปเลนล่างเกิดประเด็นหมดแล้วอเลเตอร์ล็อกไปหนึ่งจังหวะแก๊กโดนไปหนึ่งจังหวะอาวิวยืนตียืนตียืนตีตายเรียบร้อยฮะอลิเข้ามาวาง ulti โดนไป2โดนไป3ปาด skill 1โดนด้วยนะ ฝั่งเลนบนนี่ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะ ไม่ค่อยเกิดการทักกันเท่าไหร่ ค่อนข้างยืน safe ได้ดีนะเลน off ตอนนี้เลนล่างเขาบวกแล้วนะอ้าว Dark Slayer เป็นฝั่งลีเจนได้ไปด้วยฮะ ลิงแอบพุ่มตอนนี้ไม่เห็นหรือเปล่าน่าจะไม่เห็นเริ่มเห็นแวบๆแล้ว เข้ามาเช็คนะไม่มีนะไม่มีถอยไปก่อนนะ เลเตอร์แอบพุ่มไม่เห็นนะเพื่อที่จะมาเคลียร์ wave กลางก่อนดีกว่าหรือเปล่า จะมาเคลียร์ wave กลางครับผม เพื่อดันป้อมนะเอาฝั่งตรงข้ามไม่อยู่เลยนะ ไม่มีใครอยู่เลย เห็น buff ฟ้าตรงข้ามเกิดอย่างนี้ต้องเข้าแล้วเข้าไปครับ อาวุธเข้ามาป่วนแต่ไม่สดนะลาด buff ฟ้าตรงข้ามไปได้แหมเอาคืนนะเอาคืนที่โดนเวทไปนะ ตรงข้ามมาเติมหมูมา3ตัวแต่ใจเลือกถอยก่อนนะแกก็เข้ามาเสริมพยายามดึงโดนเลเตอร์หนึ่งจังหวะแต่เลือกที่จะเอาบัตข้างหลังก่อนนะแก๊กตูดไปอีกจังหวะนึงถึงจะไม่โดนใครแต่ก็รอดศัตรูได้ดีอะ อย่างน้อยก็ได้ป่าฝั่งตรงข้ามนะ ตอนนี้ butterfly เข้าไปแก๊กดึงสวยนะดึงโดนเลเตอร์อีกแล้วเข้ามาอีกทีนึงเป็น butterfly ที่ฆ่าเลเตอร์ฝั่งตรงข้ามไปได้นะโอ้โห แก๊กเขานี่ค่อนข้างเป็นงานนะดึงแม่นมากตัดสินใจมาเอา Abyssal Dragon ให้กับเพื่อนก่อนนะเพื่อเร่งเงินเร่งเวลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ แก๊กพยายามล่ออยู่นะฮะแต่ก็แลกด้วยชีวิตครับผม ให้แก๊กล่อไว้นะไม่ให้เดินลงมาตามนะเพื่อจะเอา Abyssal Dragon โอเคตอนนี้เลกาก็โดนดันเราอยู่จะกันเก็บกันได้ไหมนะ ป้อมยังไม่แตกนะโอเค ตอนนี้ butterfly เราเหลือเลือดแค่ 30% ได้นะแต่ยังเลือกที่จะไม่ warp กลับบ้านตอนนี้ย้อนเข้ามาเวท buff ฟ้าครับผม จะเวททันหรือไม่ฮะ butterfly จะเข้ามากันทันหรือเปล่าน่าจะกันไม่ทันนะฮะย้อนเอา buff ฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัตเดินมาแล้วฮะเอาแล้วจะเอาไหมจะเอาไหม ไม่เอานะแต่ใจถอยก่อนดีกว่า น่าจะเลือกหาจังหวะอยู่นะจังหวะนี้สวยครับเห็นยอนเดินเดี่ยวๆเข้ามาที่โดดไปปา skill 2ไปที่ลาบับบอลาบับบอต้องมานี้ต้องได้ยอนได้ยอนไปหนึ่งทีแต่ว่าโดนหนึ่งตีโดน combo ที่โอ้โหเก็บไป2ครับ จังหวะเมื่อกี้คิดว่าบัฟไม่น่ารอดแต่ก็รอดนะฮะคือจำไม่ได้มันนานมากเลยเข้ามาเปิดตัวไปหนึ่งทีคิว legendary ไปแล้วฮะตอนนี้สกอร์บัสอยู่ที่9ฆ่า9ตาย0 assist 1นะสกอร์รวมอยู่ที่13-5เข้ามาพลาดเลเตอร์หนึ่งทีได้ไปอีกแล้วฮะโอ้โห
A red team tower has been destroyed.
ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามคงจะเริ่มด่าบัสฝั่งตัวเองแล้วนะ ทำไมมึงไม่เอาบ้างวะไม่ใส่บ้างวะ ลาวิวบอกเขา buff แดงหน่อยนะผมเห็นนะว่าจะเอา buff แดงเอากูไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้นะ
A red team tower has been destroyed.
คือยังไม่ late game ยังไม่อยากที่จะเลือกให้ buff ทีมนะ รอนะ เข้ามาเบร buff ฟ้าศัตรูนะดึงมาโดนด้วยนะตัดสินใจที่จะเลือกเอา buff ไว้ที่หลังเข้ามาแก๊งโดนก่อน ถึงกับตายไปสองเจอเลเตอร์ล็อกคาป้อมครับจะรอดหรือเปล่าวะ เอาจังหวะนี้น่าจะพลาดนะเผลอกดผิด เข้าไปโดดคีฟครับโดนป้อมตีตายไปเลยนะจังหวะนี้ถ้าเดินถอยมาน่าจะรอด น่าจะมือลั่นนะ พักกินน้ำก่อนนะ เรามาดูแก๊กกันบ้าง
A red team tower has been destroyed.
ค่า support ได้ดีอะเลบนค่อนข้างเงียบอีแกดี้สกอร์ไม่ค่อยเดินนะ0-0-3แต่ว่า เขายืนได้
A red team tower has been destroyed.
safe บวกกับว่า กันป้อมได้ดีมากคือป้อมไม่แตกเลยนะคือยืนได้ดีมากแต่ยืนเงียบไปนะบางที เงียบไป เลยล่าพยายามนั้นนะ butterfly เราเกิดแล้วพยายามจะมา รีบฟาร์มเพื่อเด้งเงินนะหลังจากที่เสียเวลาไม่ได้ฟาร์มไปค่อนข้างนานพอสมควรเลย โดย shutdown ทีนี่ เลเตอร์นี่น่าจะรวยนะเอา Dark Slayer เลนกลางเกิดการบวกครับแต่ว่าคิวเลเตอร์ไม่ได้เลยนะยอน flicker เข้ามาพยายามจะเอานะแต่ว่ายอนลืมตัวไปแล้วว่าตัวเองก็เปาะนะครับผม แถมตีแก๊กไม่เข้าด้วยแก๊ก flicker มาใบอารีเป็นหนึ่งทีครับผมมีดึงหรือเปล่าน่าจะดึงอารีสวนกลับมาดึงไปเรียบร้อยครับบูคองเข้ามาเติมครับแต่ butterfly เข้ามาเติมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่ารอด butterfly มาเติมเหมือนกันนะเอาสิเติมกันไปเติมกันมาจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับ เป็น genocide ฝั่งเฮวอร์ไปครับ
A red team tower has been destroyed.
เหมือนเกมจะรู้ผลแล้วนะฮะสกอร์จบอยู่ที่ 21-6 นะครับผมจบในเวลาที่ 11 ใช้เวลาประมาณ 12 นาทีในการจบเกมนะโอ้ สกอร์ butterfly ส่วนตัวอยู่ที่ 14-1 assist 3นะโอ้โหฆ่าไปเยอะพอตัวเหมือนกันนะ คือโดน wave buff ไปประมาณ 2 รอบเลยมั้งแต่ยังแก้สถานการณ์ได้ดีนะเดินเกมได้ดีอยู่ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะสวัสดีก็ซิลกินทางคุณบายลาทุกคนนะครับจุ๊บครับผม